02 285 5090 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพลี้ยลงนาหนอนลงแปลงแมลงบุกไร่เหล่านี้จะหมดไปเมื่อใช้น้ำส้มควันไม้ TPI เห็นผลทันใจไวแน่นอน ผลิตภัณฑ์คุณภาพเครือ TPI สอบถามรายละเอียดโทรศัพท์ 026786888
ครับท่านผู้ชมครับ ก็คงจะ เตรียมใจนะที่จะฟังต่อกันแล้วล่ะว่าการฝึกผ่านพ้นไปแล้ว การทดสอบก็จะเริ่มขึ้นนะถ้าเด็กน้อยฟังอยู่ในรถนะครับหรืออยู่กับบ้านคงจะสนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านตั๊กแตนน้อยนะ ท่านผู้ชมครับท่านอาจารย์พรหมเล่าให้ฟังต่อบอกว่า ท่านอาจารย์ตาบอดซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านตั๊กแตนน้อยเนี่ยครับก็พาท่านตั๊กแตนน้อยเข้าไปในห้องบ่อน้ำกรด บ่อน้ำกรดที่เต็มไปด้วยกระดูกของบรรดาเณรน้อยทั้งหลายที่ผ่านการทดสอบที่ผ่านการฝึกฝนแล้วเป็นอย่างดีเสร็จแล้วในที่สุดก็ตกลงไปในบ่อน้ำกรดนะครับ เน้น ท่านตั๊กแตนน้อย ก็มาที่นี่บัดว่าก็เห็นนะครับประกายยิบระยับของน้ำกรดที่อยู่ในบ่อนะท่านตั๊กแตนน้อยก็ขึ้นไปยืนอยู่บนปลายไม้ด้านหนึ่ง นะครับเตรียมจะเดินไปสู่ปลายไม้อีกด้าน ท่านผู้ชมครับบ่อกว้างประมาณ6 เมตร บ่อกว้าง6 เมตรนี่ไม่ได้ว่ามันไม้ที่มันพาดเนี่ยนะมันไม่ใช่6มันต้องมากกว่า6 เมตรอย่างน้อยก็ต้อง7 เมตรแปลว่าข้างหนึ่งอีกครึ่งเมตรอีกข้างหนึ่งก็อีกครึ่งเมตรหรือไม่ก็8 เมตรนะครับอยู่ขอบบ่อฝั่งเกินไปอีก1 เมตรอยู่ขอบบ่อฝั่งนี้ก็เกินมาอีก1 เมตรนะครับก็ประมาณ8 เมตร8 เมตรท่านผู้ชมครับ ไม้กระดานกว้างประมาณ6 นิ้ว บ่อกว้าง6 เมตรกระดาน8จากปลายกระดานจากก็คือหมายความว่าเริ่มจากปลายกระดานอีกด้านหนึ่งไปสู่อีกด้านหนึ่งท่านผู้ชมครับนึกดูว่าความกว้าง6 เมตรกับความกว้าง8 เมตรเนี่ยถ้า6 เมตรท่านผู้ชมทาวน์เฮาส์ใหญ่ๆนะครับทาวน์เฮาส์กว้างๆหลังหนึ่ง ถ้าเป็นอาคารพาณิชย์ธรรมดาเล็กๆนี่4 เมตรหรือ4 เมตรครึ่ง นะอย่างมากกว่า5 เมตรถ้าเป็นทาวน์เฮาส์2 ห้องติดกันนะครับทะลุไม่มีฝากั้นก็ประมาณ6 เมตรนะหรือนะครับเป็นตึกแถว2 ห้องไม่มีกำแพงกั้นก็นั่นคือ8 เมตรนะนั่นคือการเดินข้ามนะครับเดินข้ามเรานึกภาพว่าข้ามบ่อ8 เมตรนี่ไม่ใช่ง่ายนะท่านผู้ชม ถ้าไม่ฝึกมาอย่างดีเนี่ยนะครับ ข้ามเดินบ่อนะเดินข้ามบ่อมันไม่เหมือนกับเดินบนพื้นธรรมดาโดยเอาอิฐวางไว้แล้วเราก็เดินง่ายๆนะครับเพราะมันมีความลึก นะครับมันมีความลึกกับความตื้นที่ต่างกัน ข้างล่างมันมีแรงความรู้สึกนะครับต่อสิ่งที่มันปรากฏอยู่ต่างกัน เดินบนพื้นก็ไม่มีอะไรก็เป็นพื้นตกลงไปบ้างมีก็ตกลงไปเหรอเป็นพื้นหญ้าเป็นพื้นดินเป็นพื้น เป็นพื้นซีเมนต์ไม่มีปัญหาแต่ข้างล่างเป็นน้ำกรดนะครับแล้วก็มีกระดูกของเณรน้อยคนอื่นๆที่ตกลงไปแล้วเสียชีวิตอยู่ที่นั่น ปรากฏว่าพอเริ่มปั๊บนะยืนเตรียมพร้อมเสร็จอาจารย์ก็บอกว่าเดิน นั่นอาจารย์สั่งเลยเดิน นะง่ายๆนะครับ แผ่นกระดานที่ดูเหนือน้ำกรดช่างดูแคบกว่าแผ่นกระดานในลานวัดมากเหลือเกินท่านผู้ชมครับท่านอาจารย์ผมบรรยายว่างี้นะ ทั้งที่มันมีขนาดเดียวกัน ท่านตั๊กแตนน้อยเริ่มเดิน นะครับแต่ด้วยการก้าวที่ไม่มั่นคงแต่เริ่มเดินด้วยการก้าวที่รู้สึกว่าไม่มั่นคงเหมือนกับตอนซ้อมเลยว่าบรรยายว่าอย่างนั้นนะ หลังจากเดินไปสักระยะหนึ่งท่านผู้ชมครับการทรงตัวของท่านตั๊กแตนน้อยก็เริ่มเสียการทรงตัวการงนเงียนก็เริ่มมากขึ้นกว่าตอนออกจากจุดสตาร์ทนั่นใช้คำว่าจุดสตาร์ทเลยนะอันนี้ผมว่าเอาเองนะ ท่านมองดูลงไปที่ก้นบ่อ ก็ปรากฏว่าท่านผู้ชมครับ มองดูไปที่ก้นบ่อก็เห็นน้ำกรดพร้อมๆกับร่างกายที่โงนเงียนแต่ในระหว่างที่กำลังโงนเงียนครับอาจารย์ผมบอกว่าปรากฏว่าหนังเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับ มันก็ปิดลงก่อนแล้วคั่นโดยการโฆษณา <laughs> นะนึกภาพนะว่าท่านตั๊กแตนน้อยกำลังเดินเสร็จปั๊บปรากฏว่าโฆษณามาคั่นไปก่อนก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พอหลังจากโฆษณาคั่นรายการเสร็จท่านก็บรรยายต่อบอกว่าอาตมาต้องอดทนต่อเจ้าโฆษณาที่น่าเบื่อเหล่านั้น <laughs> แต่ไอโฆษณาที่น่าเบื่อนั้นไม่เหมือนกับโฆษณาของไอ้น้ำดื่มTPI นะ อันนี้โฆษณาไม่น่าเบื่อนะครับเพราะไอ้น้ำดื่มนี้วางไว้เฉยๆนะไม่ได้รบกวนอะไรท่านผู้ชมเลยนะครับ <coughs> ขณะที่เป็นห่วงว่าท่านตั๊กแตนน้อยที่น่าสงสารจะเอาตัวรอดได้อย่างไรนะ คนดูก็เริ่มคิดละ อาจารย์พรหมในฐานะที่เป็นคนดูก็พอโฆษณาปั๊บก็ใจก็คิดถึงว่าเอ้ยแล้วท่านตั๊กแตนน้อยเนี่ยจะข้ามพ้นไหมเนี่ย นะ จะข้ามไปได้ไหมเนี่ยหรือจะเป็นเหมือนกับเณรน้อยคนอื่นๆที่ตกลงไปก้นบ่อและเต็มไปด้วยเศษกระดูกที่กองอยู่ข้างล่างนะ อ้าวละทีนี้เรามาตามกันต่อท่านผู้ชมครับอาจารย์พรหมบอกว่าพอหมดโฆษณาพวกเราก็ได้กลับเข้าสู่ห้อง นะห้องอะไร นะไม่ใช่ห้องที่นั่งดูทีวีนะห้องของการทดสอบห้องที่เณรน้อยกำลังเดินนะห้องที่เต็มไปด้วยบ่อน้ำกรดนี่นะครับ เณรน้อยเจ้าตั๊กแตนน้อยผู้กำลังสูญเสียความเชื่อมั่นของตัวเอง อาตมาเห็นท่านย่างเท้าแบบไม่มั่นคงเอาเสียเลย พอเข้าไปถึงกลางทาง ถึงกลางบ่อแล้วก็เริ่มนะครับพอไปถึงกลางบ่อท่านผู้ชมนึกออกไหมครับไม้ที่มันพาดอยู่ตรงๆเนี่ยนะ พอไปถึงกลางน้ำหนักที่มันเรามากขึ้นเนี่ยมันก็ยวบลง พอยวบลงพอยกขาขึ้นปั๊บเนี่ยมันก็เด้งขึ้น มันก็ยวบลงขึ้นมันไม่เหมือนกับพื้นธรรมดาพื้นดินที่มันยวบมันแล้วก็ไปติดดินนะครับแต่อันนี้มันก็ยวบลงแล้วก็ยวบขึ้นนี่คือภาพพจน์ที่เรามองเห็น การโยก คลอนของกระดานนี่แหละครับทำให้ตัวเณรน้อยหรือจักท่านตั๊กแตนน้อยก็โยกคลอนตามไปด้วย พอโยกไปท่านผู้ชมครับอาจารย์พรหมบอกว่า อาตมาเห็นท่านก้าวย่างเท้าแบบไม่มั่นคงเอาเสียเลย แล้วก็โยกหน้าโยกหลังเสร็จในที่สุดก็พัดตูมลงไป ท่านผู้ชมครับ ตูมลงไปในบ่อน้ำกรด ท่านอาจารย์ตาบอดหัวเราะเมื่อได้ยินเสียงตูมก็ตบมือ <laughs> หัวเราะนะครับนะแล้วท่านก็บอกมันไม่ใช่น้ำกรดหรอก ไม่ต้องบอกก็รู้เพราะเณรน้อยลงไปอยู่ในนั้นแล้วมันเป็นน้ำธรรมดาท่านผู้ชมนะ เป็นน้ำธรรมดาและกระดูกเหล่านั้นก็เป็นกระดูกอื่นๆที่ถูกโยนลงไปเพื่อสร้าง special effect คือสร้างภาพดวงตานะให้เหมือนจริงใช้คำว่า special effect นะ มันสามารถหลอกท่านเณรน้อยท่านตั๊กแตนน้อยได้เช่นเดียวกับที่มันหลอกอาตมาได้สำเร็จ <laughs> แสดงว่าท่านอาจารย์พรหมก็ถูกหลอกด้วยนึกว่าบ่อนั้นเต็มไปบ่อน้ำกรดผมก็ถูกหลอกครับตอนอ่านหนังสือนะท่านผู้ชมฮะอ่านยังไม่ทันจบดูโอ้โหชักสงสารท่านตั๊กแตนน้อยตายแล้วจะเอาตัวรอดได้ไหมเนี่ยนะเพราะว่าถ้าตกลงไปเมื่อไหร่นะเรียบร้อยเลย ไอ้ว่าเรียบร้อยเลยเนี่ยก็คือว่าในที่สุดท่านตั๊กแตนน้อยก็เหมือนกับท่านเณรน้อยคนอื่นๆที่สุดท้ายก็เหลือแต่กระดูกนะครับอยู่ที่ก้นบ่อ เสียงตูม อาจารย์พรหมก็บอกว่าข้าพเจ้าเองก็ตกใจเหมือนกับท่านผู้ชมคนอื่นๆ ทั้งที่เอาใจช่วยท่านเณรน้อยมาโดยตลอดนะครับช่วยท่านตั๊กแตนน้อยมาโดยตลอดแต่สุดท้ายนะครับ ร่างที่งนเงนของท่านตั๊กแตนน้อยก็พาท่านจมลงสู่ก้นบ่อนะครับตกไปลงสู่ก้นบ่อนะครับ และนี่ก็คือข้อสรุปอาจารย์ตาบอดก็ถามว่า ท่านตั๊กแตนน้อย เจ้าตั๊กแตนน้อยเจ้ารู้ไหมอะไรทำให้เจ้าตกลงไป เจ้ารู้ไหมว่าอะไรทำให้เจ้าตกลงไปท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมตอบได้ไหมครับ ผมคิดว่าท่านคงตอบได้ อ่านมาถึงตรงนี้ความกลัวทำให้เจ้าตกลงไปเจ้าตั๊กแตนน้อยเอ๋ยเพราะความกลัวแท้ๆเพราะฉะนั้นเราก็สรุปตรงนี้ได้ครับว่า ความกลัว นะครับ คือสิ่งที่ ทำให้เกิด โดยที่เรานะครับเราไปคิดถึงสิ่งที่ว่ามันเป็นเรื่องที่มันจะเกิดตามที่เราคิดแล้วมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกน่ากลัว แต่ถ้าเราคิดเสียใหม่อาจารย์พรหมบอกเรานะครับ